ผลงานของเราก็ถือว่าพอได้กินได้อยากแล้วครับมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจะพอกันในวันที่3เมษายน2568จ้าวันนี้พาพี่น้องมา ขุดมันแก้วไหนเนาะ
ครับผมอีกมือหนึงครับที่พามาเบิ่งมันแก้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ยังหลายอยู่ครับพี่น้อง
เมื่อวานนี้เฮากับบ่มีคลิปจ้ะพี่น้องซ้อมน้ำปลาปลาเนาะ
ครับผมฝนก็บ่ทันตกครับทางบ้านเนาะแม่ป้ามี
แม่นจ้า
บ่ทันมีพ่อเถื่ออยู่ครับ
วันนี้พาพี่น้องมาขุดมันแก้วจ้ะพี่น้องไปจ้าลุ้นน้ำกันจ้าสิมีหัว ดกหัวใหญ่บ่เนาะ
ครับผมไปครับ นี่เขาฟังพี่น้องมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
เขาคนละฟังกับมื้อนั้นครับ
มื้อนั้นเขาทางนั้น
ครับผมแสงเพิ่นสิแก่แน่เลยครับเพราะว่าสายแห้งแล้วเนาะ เอาเบิ่งครับ สิเป็นจะได้มื้อนี้ ก็เพิ่นล่ามออกก็จนเกิดหางเนาะ
จ้า หัวใหญ่บ่
โทน
บ่มีหมู่อยู่ บ้านแม่ปะหมี่ฝนบ่ทันตกอยู่จ้ะ ไอ้หัวน้อยเพิ่น
ปาไว้ก็ได้ครับ ใส่ละ
<laughs> พี่เด้
ใส่เสียมก็ได้
อืม
โอ้โห
2 ขีดโอ้นี่
แต่ว่าบ่ค่อยดกเนาะ
จ้ะ เดี๋ยวท้องอาย เป็นมันหม่วงคือเก่าหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ใส่เสียม บ่ได้เอาเสียมหน่อยไปขุดที่โน่นเบิ่งหน้า
ซักหางใหม่บ่ได้ดอก
<laughs> คืออยู่
ช่วงนี้ก็แรงๆครับพี่น้องไปใส่กุ้งกับมันอยู่เนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
แต่ว่าบ่ทันได้ไปต่อของเก่าเบิ่งครับ
ถือว่าหมานละน้ำเจาะๆเนาะ
ครับผม นี่ก็สิมาหามันไปหมกแล้วครับ เอาซ้ำ หมกหนึ่งหนึ่งหนึ่งนี่แหล้วเนาะ
จ้ะ
ซ้ำได้ซึ่งหนึ่งครับ ช่วงนี้ก็สิเป็นฤดูกาลของมักเดือไก่เนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
มักเดือไก่เริ่มสุกแล้วครับเห็นหมู่เพิ่นไปเก็บหลายแล้วครับ ผมก็บ่ได้ไปครับพี่น้องยันยางยากเนาะน้ำโขดหินน้ำปลาครับ
จ้ะ
ทางก็บ่ง่ายแห้งปานใดครับพี่น้อง
เอ้ยหัวนี่
ที่ใด
จัง
อิ่มเขาเลยครับ
<laughs> เอาไปถอดคือมันฝรั่งลองเบิ่งเนาะ
ครับผม เฮ็ดได้หลากหลายเมนูครับ แล้วแต่ผู้มักแล้วครับพี่น้อง ส่วนนี้ก็ถือว่างามแน่เนาะใบเพิ่นเนาะ
จ้า
แต่ว่าหัวเพิ่นบ่ดกครับ อาเพิ่นบอกว่าเพิ่นปลูกเลิกครับ
ปลูกเลย
เพิ่นย้าน บ่เกิดเนาะ
ดินแห้งเป็นอย่างดินแห้ง
หัวใหญ่อยู่ครับ
วันนี้3 ขีด โอ้มันเป็น3 ขีดดอกไอ้พุ่น
สองอยู่บ่
สองจ้ะ
งามอยู่เด้ครับเครือเพิ่น
เครื่องงามหัวใหญ่
มันคือของเฮาเนาะ
คือของเฮานี่ก็สุดยอดแหละ
นี่ครับอ๋อสิปลูกตื้นๆเนี่ยนี่
นี่
เป็นหัวนี่
เงานี่ตื่นอ้ายแล้วเห็นไว้นี่ เฮ้ย
ทราบแล้วบ่นี่ว่าแต่เพิ่นสิเลิกแล้วเนาะ
สูนเลย แม่น <laughs> อุ้ยสี
<laughs> กันจังสิไข่อยู่ครับ
แม่นจ้ะ ลุมนี่สิปลูกบ่เลิกปานใด เลยนะอ้ายเนาะ
เอาเลย
เครือนี่โลจ้า เห็ดหวานกระแสบ เอ้ย
เออคันนี้คือหัวนี่
เครือนี่เครือนี่
เงานี่ <laughs> สุดยอดครับ
อู้แลนลงกระล่าง โลอยู่ดอกอายนี่เนาะ
บ่โลก็เกือบละ ขึ้นเป็นแตกๆ
เอาดินลมอยู่ สุลวกก่อน
เป็นติ่ง
เป็นติง
บ่มีหัวบ่
นี่อยู่นี่เด้ พี่ หัวอยู่ไหน พี่หัวใหญ่ไป นี่เด้ เป็นติงนี่หัวสิบดกเนาะ
แม่นครับ
นี่เลิกแข้งอ้ายตรงนี้ หัวนี่ ลูกโทน
เอาก็เอาสำพอกินเนาะแม่ป้าหมี่
แม่นจ้ะ
พอแล้วครับ
บ่เบิดอ้าย
นี่ครับ เหลือกินเลยแล้วครับพี่น้อง มันเอา
4 โลบ่อยู่ดอก3-4 โลเนาะ
ครับผม หลังจากนี้ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่ง หยังก็
บักม่วงป่า
มะม่วงป่าเนาะ
แม่นจ้ะที่เฮาถ่ายตอนเพิ่นดอกให้เบิ่งเนาะ
ครับผม เบิ่งเติบเลยยานแก่ก่อนอยู่ <laughs> บ่ได้มาเพราะเถื่อครับ ไปเอาบาท พอกันอีกเถื่อโกม่วงหมดแล้วครับ
จ้า
ก่อนสิไปเบิ่ง ม่วงครับ ไม่เห็นคาเนาะแม่พ่อมี
แม่จ้ะ
ลกเอาคาก่อนครับพี่น้อง งามแห้งครับ ครับพี่น้อง
ก็สิเอาซ้ำพ่อต้มแล้วเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
เลือกเอาจ้ะพี่น้อง เป็นคาแดงเนาะไอ้เนาะ
ครับ เอาประมาณ3ใบพือเนาะ
แม่นจ้ะ อู้เอาแห้งมาไปใส่วะ
<laughs> ปลูกไว้เลาะกระแท่หน้าเลยครับ
แม่นจ้ะ ก็ได้อยู่ได้กินอยู่ มาสาผลได้เนาะ
ครับผม ช่วงก่อนหน้านี้พอดีเนาะ
แม่นจ้ะ
เมืองละก่อนอยู่ นี่ซ้ำนี้พอดีเนาะ
จ้า โอ้ตัวนี้ลกง่ายอ่ะ ดินใส่บ่ อึ๊บโอ้โหหัวดวนเลย <laughs> มุกและไอ้ มุกจะทำอยู่เดิมเอาท้าที่กันนั่น
ตัดไว้มาแกงใส <laughs> ก่อนนี่ครับ
มาสายไปนิดเนาะ
ยังได้อยู่ดอก แต่ว่าไม่ลายอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ ฤดูนี้ฤดูกินคาจ้ะพี่น้อง ให้แม่นฝนตกนี่ ใส่ต้มอึ่งอ้ายเอ้ยนี่
ไปเบิ่งหมกม่วงเฮาเนาะ
แม่นจ้ะ
ต่อยม่วงก่อนครับพี่น้องจังสิกลับบ้านครับ เอาฮอดแล้วครับ
โอ้ย
ต้นม่วงครับดกอยู่ครับพี่น้องพุ่น
เป็นบักม่วงป่าจ้ะ
ที่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนนั้นแล้วเนาะ
จ้า
ดกเด้อครับ ก็สิลองต่อยเบิ่งแล้วเนาะแม่ป้าหมี ต่อยบ่ได้จังสิขึ้นครับ
ย่างไปไกลๆเงาแล้ว ถอดเกิบ <laughs> บ่มีหมดหน่อยเนาะ
ครับผม
ขึ้นได้อยู่บ่
ลองเบิ่งนะคือยังมีงาลายอยู่
เกือบเกือบอ้ายเกือบ มีแตนจ้ะพี่น้อง เป็นแตนหลามเนาะ
ครับ
ยังบ่ทันยอมอยู่จ้ะพี่น้อง สองแม่หนึ่งเพิ่นว่า หามีอยู่เทิงๆเด้อ้าย แต่เอาไปหยัง ขึ้นฮอดแล้วจ้า ซิดลงเลยอ้าย ซิดลงก็มาเก็บเอาอยู่ลุมพี่ ดกเบิดทุกงา เอาไปดอง เสือเกลือเขียวบักม่วงกะเขียว เขากัดเลยอ้ายเอ้ย
บ่เห็นเลยบ่
บ่เห็นคนเลย เอาไปดองกินจักหน่อยหาเห็ดนี่ พกใส่กระเป๋าไปนำบัดเมื่อยนี่เว้ย เขาทาเด้อจ้ะ เมื่อยๆนี่กินส้มกินของเปรี้ยวนี่โอ้ยแม่ปามีมากคักจ้ะ เขาแก่แล้วเด้ออ้ายเนาะ
ครับผมพาเบิ่งเขาแก่นนะครับ
มาลงมาอาซามพ่อกินนี่ละมามาซะ เก็บจากกันเด้อ ถ้าเฮามาเอาแต่อาทิตย์ก่อนเนาะ
ครับผมมอง <laughs> ดกอยู่เนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเขาแกนแล้วครับ เอาลงมาหลายเติบเลยครับกินบ่เบิดดอก
<laughs>
<laughs> หลายเติบอยู่ครับ แต่ยังพอกินได้อยู่ดอกครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเนื้อเพิ่นสิน้อยลงเนาะ
จ้ะในสิหลายได้อบัด <laughs> สมดีเป็นตาหน่ายเด้นี่
บางทีครับ เพิ่นนั้นหล่นเนาะ
จ้ะ
คือว่าแล้วครับเพิ่นหล่นสูง
ดกกว่าปีที่แล้วจ้ะ
แม่นครับ
ปีที่แล้วนับหน่วยก็ได้
เบิ่งข้างนี้ครับ หน่วยเพิ่น ปีหน้าเนาะ
จ้า
ปีหน้ามาเอาแต่อ่อนๆเลยครับ เอาไปดองไว้ ว่าสิเอาไปดองไว้อยู่เด้อค่าหยาบอันนี้ <laughs> เนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
เอาไม้เตี้ยวก็ได้ครับ ว่าแต่เพิ่นสิลงเป็นผัวครับ นะกินได้อยู่ดอก
เริ่มหายากเลยเด้นี่เริ่มสิเบิดเลยเด้
แม่นครับตัวเพิ่นเป็นก้อนก็สิแก่แล้วครับตัวนี้ขนาดเป็นที่หลังเนาะ
สุกแล้ว แม่นเป็นก้อนนั่นสิสุกหน่อยเนาะ
ครับผม
สุกแล้ว งัวแล้วมักแห้ง
<laughs> ว่าตอนนั้นกกอื่นแก่เพิ่นกำลังเป็นดอกครับ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้เป็นน้ำกรด มาบ่ถือสวงมันได้ครับ เหลือกระตาเด้อตรงนี้หาถุงนี่มาใส่ ว่าสิเอาจากตาหนึ่งเหลือตาแล้ว
<laughs>
<laughs>
ราคาแล้ว
เอาลงหลายโพดเนาะ
แม่นจ้ะ ก็ว่าแต่สิบ่ได้หลายแล้วเพิ่นดกเพิ่นดก
ห่านงาเพิ่นเด้ครับ
ติดงานหน่อยๆเนาะ
ครับผม ห่านแห่งแตกดีครับกงใหม่ คันห่านได้แล้วคันบ่ได้บัก <laughs> เอาก็สิประมาณนี้นะครับเฮาขึ้นห่านเอาเนาะเฮาบ่ได้ต่อยครับ
จ้า
ขึ้นได้ครับ เอาครับผมได้เวลากลับบ้านเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
เรียบร้อยครับพาพี่น้องมาทางทงไฮ่ทงหน้าครับมื้อนี้
จ้า มาเอามันแก้วไปหนึ่งเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
เอาซ้ำกินจ้ะพี่น้อง แล้วก็มาเบิ่ง มะม่วงป่าจ้ะพี่น้องมาสู่ไหนก็ว่าเพิ่นยังหน่วยหน่อยเนาะมารอบนี้อยากแก่แล้วจ้ะแต่ว่าก็ยังกินได้อยู่จ้ะ
แต่ว่ามา แก่เลยครับ ไปกินเปลือกนอกเพิ่นแล้วเนาะ
ได้เก็บ แม่นจ้ะเก็บเพิ่นลงแล้วก็ต้องเอาเพิ่นละจ้ะ
ก็ได้ค่าต้มหนึ่งครับมื้อนี้
จ้ะคนมีค่าอยู่ได้อ้ายนี่เอ้า
<laughs> ผลงานของเฮาก็ถือว่าพอได้กินได้อยากแล้วครับมื้อนี้ ครับผมอากาศบ้านเฮาก็ฮ้อนเนาะแม่ป้าหมีฝนบ่ทันตกบ่เทื่อครับ
แม่นจ้ะพี่น้องรอลุ้นกันเนาะ
แม่นครับ
ปีนี้ฝนสิมา ตอนไหนจ้ะพี่น้อง
นี่ล่ะกลางๆเดือนนี้ก็สิบ่ตกบ่
ก็รอลุ้นกันจ้ะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาทางหน้าจ้ะมาขุดมันแก้วแล้วก็ มาเอามะม่วงป่า แต่ก็ได้ค่าหน่อยเนาะ
ครับผม
อาหารจ้ะพี่น้องอาหารตามท้องถิ่นจ้า มื้อนี้พ้อกันกับวันที่ 3 เมษายน 2568จ้ะพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปส่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า